นี่นะคะ มีหมูตะกะหนึ่งตัว มีหมูตะกะหนึ่งอัตรานะคะ เฝ้าคุณแม่ทำงานนะคะเนี่ยวันนี้วันนี้ วันนี้เราพักผ่อน ก็เลย ก็เลยมาเซตห้อง
อื
เซตห้องที่รีสอร์ทนะคะ
มอืม
อ่ะ ขอหน่อย ขอหน่อย ขอน้องหน่อยนะ นะพี่เมฆนะ ขอน้องหน่อย ขอน้องสักคำหน่อยนะ ย่อย <laughs> หมูตะกะจริงๆเลยอะ <laughs> อันนี้เขาสนิทกันนะคะ เขาเป็นพี่น้องกัน ตอนนี้ ตอนนี้เนาะ พี่เมฆ พี่เมฆว่าน้องเป็นพี่หรือเป็นน้องอะตอนเนี้ย น้องมะขามอะ
อืม
เป็นพี่เหรอ
ใช่ ครับ
หรอ ทำไม ทำไมนะ ทำไมไม่เป็นน้องแล้วอะ
ตัวใหญ่กว่ากัน พี่ขามตัวใหญ่กว่าพี่เมฆ
อืม พี่ขามตัวใหญ่กว่าพี่เมฆ พอละมั้ง พอละลูก พอละ ขามพอละมั้งลูก หนูกินเยอะแล้วนะเนี่ยหนมอะ พอละ พอละ
ให้ฉันเดียว
ให้ชิ้นเดียว ให้ชิ้นเดียว อืม พอละ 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 พอละ
เก็บเก็บ
เก็บ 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 ไหนเอานมแพะให้น้องหน่อย นมแพะ ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย นมแพะได้ไหมเอ่ย พี่เมฆให้น้องได้ไหมเอ่ย เบื่อแล้วเหรอ นมแพะร่วงแล้ว เบื่อแล้วเหรอ อย่ามากวนแม่นะ ขำอย่ามากวนแม่นะ นะคะ เราก็ อ่ะ ขำนอนตรงนี้ต่อก็ได้ลูก เดี๋ยวนอนต่อ ถ้าหนู หนูนอนตรงนั้นแหละ นอนที่นอนหนูนั่นแหละ เฝ้าแม่ไป เออ เออ นอน นั่ง นั่ง นั่งนั่งเรียบร้อย
พี่ขาเป็นเวรได้
นั่งเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าถุงขนมอยู่ตรงนั้น มันใกล้ถุงขนม <laughs> พี่ขำเรียบร้อยจังเลยฮะ เพื่อถุง เพื่อ เพื่อขนมเนาะ พี่ขำทนได้เหรอ อ่ะ หยิบให้น้องอีกสักชิ้นก็ได้ น้องชอบ น้องชอบนะ จริงๆพี่ขำไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะเนี่ย จริงๆ ดูสิ อ่า ขอหน่อยพี่เมฆขอขำหน่อยสักคำ อ่า ให้ขำสักคำนะ พี่เมฆขอมือน้องด้วย วันนี้พี่เมฆเขินเนาะพี่เมฆไม่คุยอะไรกับน้องเลยอะปกติคุยจ้องแจ้งจ้องแจ้ง
ครับ นี่ครับเอาอีกไหม
หืม เอาอีกไหมครับ
เอาอีกไหมครับเด็กดี
เด็กดีนะคะ
ให้กินตลอดเวลา
ช่วงปิดเทอมพี่ขามก็จะไม่เหงา จริงๆน้องน้องก็ ดื้ออยู่นะคะ จริงๆดื้ออยู่แต่ว่า พาแบบถ้าเราพาวิ่งอะไรเงี้ย วิ่ง เล่นเล่นแต่ว่าต้องแบบให้เขาได้ใช้แรงหน่อยค่ะ เสร็จกลับมาเขาก็จะเฉยๆ ไปเอง
โอ๊ย เจ็บกัดมือพี่
อืมเจ็บหรอกัดไหม โอ้ไม่ <laughs> พี่ไม่ปล่อยมือน้องหรือน้องไม่ปล่อยมือพี่น่ะ ดูสิ นี่พี่นะคะอันนี้น้องนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นพี่นะคะ อันนี้เป็นน้องแล้วค่ะ <laughs> ขอมือกันเก่งด้วย
ไม่ตกแล้ว
วันนี้คุณแม่ก็แบบว่าลาพักผ่อนก็เลยแบบ มีเวลาอยู่กับน้องนะคะ ก็มีเวลาจัด เพจรีสอร์ทสักหน่อย แล้วก็จัดการห้องใน Booking Agoda บ้าง แล้วเพราะว่าห้องเราเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวจะขาย ห้องแล้ว
ขอมือ
แล้วก็มีเวลาเนี่ยค่ะอยู่กับน้อง
โอ้ยโอ้ย
มีเวลาพาน้องไป ฉี่ไปอื้อ
มัน
ไปวิ่ง หลายวันเลย
ก่อน
แต่ถ้าร้อนก็ไม่พาน้องวิ่งหรอกนะคะ เพราะว่า กลัว กลัวโรคลมชักเนาะ อ้วนอ่ะแม่ขอมือมั่งสิให้แม่ให้แม่ขอมือมั่ง
ไม่เป็น
เนี่ยค่ะ ตัวป่วน ตัวป่วนแม่ทำงาน แม่ก็ไม่ได้เป็นอันการทำงานเลยลูกมา ให้แม่ทำงานบ้างอ่ะให้น้องกินเถอะครับ ให้ขามกินให้จะได้ขามให้ขามไป ให้พี่ขามไปไปนอน บับบับบับเลยนะอ้วนนะทำไมอ้วนแบบบับบับบับเลยนะ
ไป ขอมือ
ขอมือขอมือเก่ง
ขอมือเว้ย
<laughs> ขอมือเก่งมาก แม่ก็อยากถ่ายให้ อยู่กับลูก เนี่ยอยากอยู่ในกล้องด้วยนะคะ <laughs> อุ้ยทำอะไร
โอ๊ย กัดพี่ทำไม
โอ้ยกับพี่นิดหน่อย น้องไม่รู้จังหวะนะลูกนะ น้องไม่รู้จังหวะ
หนู
นี่ค่ะ เปิดเทอม เปิดเทอมพี่ขามก็ไม่รู้จะมีเพื่อนหรือเปล่านะคะ พี่เมฆใช่ไหม
ทอด
ช่วงนี้ปิดเทอม
ลูกขอมือขอมือนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงขามขามไม่ซนลูกขามไม่ดื้อ
อ่า เขาไม่สนอ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
โอ๊ย
ขามไม่ตะกะขามไม่ตะกะ
ไม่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 ตะกะไม่ตะกะไม่ตะกะ
โอ้โห ไอ้อ้วนหนูจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะดู ได้เลย ดูสิ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เออขามจะทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกอายเขา โอ้โห ของกินกระจัดกระจายเลยนะฮะ ไม่ทันใจ ไม่ทันใจ พี่ขามผู้หิวโหย ข้าวก็ไม่กินนะ ข้าวตัวเองไม่ค่อยกิน ชอบกินของคนอื่น แล้วก็ชอบกินขนมใช่ไหมพี่เมฆใช่ไหมคะ น้องชอบกินขนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม วันนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้วนอกจากการแย่งขนมกินของน้องมะขามนะคะ <laughs> แม่ก็วันนี้ก็ อยู่กับลูกสองวันแล้ว สองวันแล้วนะคะ ที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบว่าเต็มที่มากๆเลย จริงๆอ่ะ ไม่ ไม่ค่อยได้อยู่กับน้องเพราะว่า ช่วงโควิดอะค่ะ มันจะมีเวรที่เป็นเสริมขึ้นมาก็คือเวรตรวจโควิดนะคะ มันก็ เลยทำให้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา บางทีก็หยุดแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ขอมือ ขอมือไม่ใช่ขอมือทางนั้นขอมือทางนี้
หยุดแค่ เช้าเดียวตอนเย็นกลับไปทำงานแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยว่างที่จะอยู่กับ น้องนะคะ เนี่ย เนี่ยวันนี้เราก็ได้ นี่เราก็เลยพามา รับชมความ
ความตะกะ
ตะกะความตะมุตะมิของพี่ขามกันนะคะ ว้าวว้าว โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม
ตกไปแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามน้องนะคะ พี่ๆน้องมะขาม แล้วก็
พี่ขามหันหน้าทางนี้ทำไม
เอาพี่เมฆบายบายก่อนสิ พี่เมฆลองบายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับ อ้วนของเรานะคะ อ้วนของเราเอาไม่เกาให้ ไม่เกาให้ขาม ไม่เกาให้ขาม พามาโชว์ตัวความอ้วนท้วนสมบูรณ์พูนผลของพี่นะคะ พี่ชอบให้นอนเกา พี่กินอะไรเนี่ยฮะ พี่กินอะไรเนี่ย พี่กินอะไร หืม ได้ยินเสียงยายแว่วๆมายายมานะ ยายมาหาพี่ขามนะ อ้วน เด็กอ้วนมันดูไม่ดีมาเป็นเด็กพี่ดีไหม <laughs> พี่ขามชอบให้นั่งเกาให้นะคะ เกาอะไรไม่รู้ <laughs> ได้ไหม ชอบให้แม่นอนเกานั่งเกาเนี่ย มีความสุขเหลือเกิน หลับเคลิ้มแล้วนะคะ ขามนอนก่อนนะคะ ขามนอนก่อนนะคะ ไหม ไปไหนกันก็นอนตากแอร์นี่แหละนอนสบายสบายนอน อืมไม่เกาให้เกาให้ขามไม่เกาให้ขาม พี่ขามมาโชว์ตัวหน่อยนะคะน้องตัวโตมากเลยตอนนี้นะ แล้วน้องก็แบบ เป็นหนุ่มเลย หนุ่มหนุ่มกวนหมอนแม่ ห้ามกวนหมอนแม่ เนี่ย นี่ <laughs> ตั้งกล้องนะคะเนี่ยตั้งกล้องก็เลยได้อย่างนี้แหละใช่ไหมมีคนเนี้ยมีคนเนี้ย ขอตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมีของแม่ ตุ๊กตาหมีของแม่ อืม อืมสุดหล่อ เกาให้กันเกาให้กันก่อน สุดหล่อสุดหล่อเกาให้สุดหล่อก่อน เห็นยายยายทำอะไร ยายมาหาขามไหมยายตามหาขามหรือเปล่า อืมนั่ง นอนชิวๆ อืมนอนไม่เกาเนี่ยมีความสุข มีความสุข พี่ขามมีความสุขใช่ไหมลูก อืม เห็นเหรอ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  เห็นเหรอ เห็นเหรอ
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
มันเขี้ยวมันเขี้ยว มัน